กลับมาช่วงนี้เราติดตาม Special Report กันนะคะ
ค่ะ
ผู้สื่อข่าวยังอยู่ในพื้นที่ป่ากุยบุรีนะคะ เพื่อจะติดตามค้นหาคำตอบเรื่องสาเหตุการตายของกระทิง 18 ตัว ที่เกิดขึ้นตั้งแต่เมื่อเดือนธันวาคมที่ผ่านมานะคะ ก็ตั้งประเด็นกันไว้หลายเรื่องนะคะทั้งเรื่องของโรคระบาด
ใช่ค่ะ
เรื่องของการถูกฆ่าหรือไม่อย่างไรนะคะ แต่ว่าหลายคนก็มองว่ามีเรื่องของผลประโยชน์เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยหรือเปล่านะคะ
ใช่ค่ะ อย่างเช่นเรื่องของการแย่งชิงตำแหน่งหัวหน้าอุทยานแห่งชาติกุยบุรีนะคะเพื่อผลประโยชน์ในบางอย่าง ซึ่งเรื่องนี้ก็ยังไม่มีความแน่ชัดนะคะ แต่วันนี้เราจะไปฟังมุมมองของคนในพื้นที่ว่าเขาคิดเรื่องนี้กันอย่างไรบ้างนะคะ ติดตามกันใน Special Report ค่ะ
สนับสนุน Special Report โดย ยาบำรุงร่างกายกลิ่นผลไม้รวมตราหมอเสงชนิดน้ำ เป็นยาสามัญประจำบ้านแผนโบราณ สรรพคุณเป็นยาบำรุงร่างกาย
สวัสดีครับหลังจากที่มีการขึ้นทะเบียนให้ป่าสงวนแห่งชาติป่ากุยบุรีอันเนื่องมาจากพระราชดำริและอุทยานแห่งชาติกุยบุรีเป็นมรดกอาเซียนแล้วก็มีเงินงบประมาณเข้ามานับร้อยล้านบาทแต่ถ้าหากได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกก็จะมีงบประมาณเข้ามาอีกนับพันล้านบาทเรื่องนี้น่าจะเกี่ยวข้องกับการตายของกระทิงหรือไม่ไปติดตามจากรายงานของคุณอานนท์ศรีเปลี่ยนจันทร์ครับ
นี่เป็นแผนที่ภาพถ่ายดาวเทียมที่ระบุพิกัดพื้นที่ของป่าในเขตอุทยานแห่งชาติกุยบุรีที่มีเนื้อที่กว่า 600,000 ไร่หรือ 969 ตารางกิโลเมตรครอบคลุม 12 ตำบล 4 อำเภอของจังหวัดประจวบคีรีขันธ์อุทยานแห่งนี้ยังเป็นส่วนหนึ่งของเทือกเขาตะนาวศรีที่มีทั้งป่าดิบชื้นป่าดิบแล้งและป่าเบญจพรรณปัจจุบันอุดมสมบูรณ์ทั้งพันไม้ที่มีค่าทางเศรษฐกิจและเป็นแหล่งอาศัยของสัตว์ป่าหายากหลายชนิด นอกจากนี้อุทยานแห่งชาติกุยบุรียังมีความสำคัญได้รับรองให้เป็นอุทยานมรดกแห่งอาเซียนร่วมกับกลุ่มป่าอุทยานแห่งชาติแก่งกระจานและเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าแม่น้ำภาชีอีกด้วยช่วงปีที่ผ่านมามีเงินหมุนเวียนจากการท่องเที่ยวนับร้อยล้านบาท จึงทำให้ทั้งกลุ่มอนุรักษ์สัตว์ป่ากุยบุรี 13 องค์กรฝ่ายปกครองและผู้นำชุมชนมองว่าเป็นไปได้หรือไม่ที่การตายของกระทิงทั้ง 18 ตัวเป็นเกมยื้อแย่งผลประโยชน์จากงบประมาณสนับสนุนของรัฐบาลและผลประโยชน์จากการดูแลแหล่งท่องเที่ยวแห่งนี้ด้วย หนึ่งในนั้นคือการวิเคราะห์เรื่องการแต่งตั้งโยกย้ายเจ้าหน้าที่ระดับหัวหน้างานก่อนหน้านั้นทั้งข่าวการย้ายนายปรีชาวิทยาพันธ์หัวหน้าอุทยานแห่งชาติกุยบุรีออกจากพื้นที่แล้วส่งผู้ช่วยหัวหน้าอุทยานแห่งชาติแก่งกระจานมารับตำแหน่งแทนแต่ไม่สามารถดำเนินการได้จนกระทั่งมีการตายของกระทิงในเวลาต่อมา
ยังไม่รู้สาเหตุอะไรเลย ในการตายแล้วก็ย้ายกัน อย่าให้มี ประวัติซ้ำรอยเช่นช้างตายก็ย้าย พอลากระทิงตายก็ย้าย ทำให้คนที่ทำงานตัวนี้สำเร็จผล จะทำให้ คนดีนะต้องย้ายออกไป
การย้ายแบบ24 ชั่วโมงนะครับ แล้วก็แต่งตั้งคนใหม่แบบ24 ชั่วโมงเหมือนกัน นะฮะ ซึ่งประเด็นเนี้ย โดยส่วนตัวแล้วชาวบ้านแล้วไม่รู้จักหัวหน้าคนใหม่ ซึ่งจากการตรวจสอบประวัติ ทางหนังสือพิมพ์นะฮะ ก็พบว่าเมื่อ2 ปีที่แล้วเนี่ย ท่านเนี้ยโดนคดี นะฮะเกี่ยวกับเผาซากช้าง
นอกจากนี้ยังระบุว่าป่าผืนนี้ได้รับงบประมาณกว่า 130 ล้านบาท และอยู่ระหว่างยื่นขอขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลก ซึ่งหากขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกแล้ว จะทำให้มีงบสนับสนุนอีกนับพันล้านบาท ไม่เฉพาะแต่ระดับผู้มีอำนาจเบิกจ่ายเงินงบประมาณ หรือผู้มีส่วนได้เสียกับการท่องเที่ยวเชิงนิเวศเท่านั้น แต่ขณะนี้ป่ากุยบุรีถูกผลักดันให้เป็นซาฟารีเมืองไทยเพื่อรองรับนักท่องเที่ยวทำให้เจ้าหน้าที่บางรายก็วางแผนซื้อที่ดินหน้าทางเข้าโครงการกุญชรเพื่อเตรียมการรองรับการท่องเที่ยวด้วย ซึ่งเราก็ได้รับการบอกเล่าถึงเหตุการณ์ผิดปกติบางอย่างก่อนการพบกระทิงตายด้วย หนึ่งในนั้นคือนายอำเภอกุยบุรีที่ได้รับแจ้งว่ามีเฮลิคอปเตอร์ของหน่วยงานหนึ่งเข้าบินสำรวจพื้นที่โดยไม่แจ้งต่อหัวหน้าอุทยานกุยบุรี ไม่แจ้งวัตถุประสงค์ และอีกประมาณ2 สัปดาห์ก็เริ่มพบกระทิงทยอยล้มตาย ด้วยความอุดมสมบูรณ์ของผืนป่ากุยบุรีทำให้ชาวบ้านเชื่อว่าอาจมีการแสวงหาผลประโยชน์จากป่าผืนนี้ด้วยการใช้ชีวิตของสัตว์ป่าเป็นเครื่องมือครับ อานนท์ศรีเปลี่ยนจันทร์ Special Report รายงาน
เราจะติดตามจนรู้สาเหตุการตายที่แท้จริงของกระทิงฝูงนี้ และดูว่าใครจะต้องเป็นผู้รับผิดชอบบ้างวันนี้ สวัสดีครับ
สักครู่นะคะช่วงหน้ามีข่าวธนาคารพาณิชย์ได้เร่งเพิ่มสำรองเงินสดตู้
ค่ะ
ATM 2 เท่ารับมือการชุมนุมวันที่ 13 มกราคม ทางด้านต่างชาติก็ขายหุ้นไทยวันแรกกว่าพันล้านบาทสักครู่ติดตามในจอโลกเศรษฐกิจค่ะ
เปลี่ยนผมเสียที่สะสมเป็นปีให้เป็นผมสวย คุณเปลี่ยนได้
นวัตกรรมใหม่ล่าสุดจาก L'Oreal Total Repair 5 สูตร